ถ้าเธอกำลังมองว่าจะทำให้ตัวเองรู้สึกไวต่อชีวิตได้ยังไง
Looking at how to become sensitive to life,
หรือจะ ให้การรับรู้ชัดแจ้งขึ้น
how to become perceptive,
สิ่งที่เธอใส่
then
เข้าไปในระบบร่างกายก็
what you put into the system becomes very important.
เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเธอ สังเกตร่างกายตนเองว่า
If you watch the body with what sort of food
อาหารประเภทใดที่ทำให้ร่างกายรู้สึกดีมากที่สุด
body you will naturally notice
เธอจะสังเกตเห็นได้เองว่ามันคืออาหารมังสวิรัติหรืออาหารจากพืช
vegetarian or plant-based.
ฉันกินอาหาร แค่มื้อเดียว
I do only one meal most of the days,
เกือบทุกวัน มันทำให้ฉัน อยู่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
it will keep me going the uh, entire twenty-four hours.
ท่านช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าทำไมคนจำนวนมากในอินเดียถึงเป็นมังสวิรัติ ความสำคัญของอาหารและผลไม้ในชีวิตประจำวันคืออะไร
ตอนนี้ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
Right now, uh, approximately thirty-eight percent of India's population are pure vegetarians.
ของประชากรของ อินเดียเป็นมังสวิรัติอย่างสมบูรณ์ สมัยก่อนมันก็เป็น แบบนั้น
You know, traditionally it's like that.
เมื่อ ประมาณ ห้าสิบ
The about, uh, let's say about fifty years ago,
ปี ที่แล้ว เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์
nearly sixty percent were vegetarians.
เป็นมังสวิรัติ
But Western educated doctors have been telling people,
แต่แพทย์แผนตะวันตกได้ บอกกับผู้คนว่า ถ้าเธอไม่กินเนื้อ
if you don't eat meat, you won't get nourishment, you have to eat some meat.
สัตว์ เธอจะไม่ได้รับสาร อาหารเธอต้องกินเนื้อสัตว์บ้าง เพราะเหตุนั้นเนื้อสัตว์จึงได้
So because of that,
เข้ามา
some meat has come in, but still in India,
แต่ในอินเดียการกินเนื้อสัตว์ก็ ยังไม่เหมือนกับใน
meat eating is not like how it's in the West.
ตะวันตก
Uh, it is only a side dish, even for non-vegetarians, it's only a side dish.
มันเป็นแค่เครื่อง เคียงแม้แต่กับคนที่ไม่ใช่มังสวิรัติ มัน เป็นแค่เครื่องเคียง
But why vegetarianism is, you see, if your survival is under threat,
มังสวิรัติ ถ้าการ อยู่รอดของเธอมีอันตราย
your entire life is about survival.
ทั้งชีวิตของเธอขึ้นอยู่กับการอยู่รอด
Once survival is taken
แต่เมื่อมั่นใจว่าอยู่รอดแน่แล้วตอนนี้เธอ
wonder what is this all about?
สงสัยว่าชีวิตทั้งหมดนี้เกี่ยวกับอะไรเพราะเมื่อการอยู่รอดยังไม่แน่นอน
Because when survival is it seems like when your survival is fulfilled, everything is going great.
มันจึงดูเหมือนว่าถ้าความอยู่รอดของ เธอมันแน่นอน แล้ว ทุกอย่างก็ จะดีเอง
But once survival is taken care of,
แต่เมื่อมั่นใจว่า อยู่รอดแน่แล้ว
you realize that
เธอ ถึงตระหนักว่านั่นไม่ใช่ความจริง
true,
ทั้งหมด
your life is longing for something else.
ชีวิตของเธอโหยหาสิ่งอื่น
So survival was very simple and easy, it was a rich land, people survived well.
การเอาชีวิตรอดเริ่มง่ายและสะดวก มากขึ้น ที่ นี่เคยเป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์ ผู้คน มีชีวิตการเป็นอยู่ที่
Because of that, they started looking inward
ดี เพราะอย่างนั้นผู้คนถึงเริ่ม
and they started developing various things.
มองเข้ามาภายในและสร้างสรรค์
And one important thing is,
สิ่งต่างๆ และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
nearly seventy percent
ของประชากรทั้งประเทศมีความสนใจในจิตวิญญาณอย่างกระตือรือร้นอยู่เสมอ
of entire population was always actively spiritual.
การหันเข้าด้านในเป็นส่วนสำคัญ
Turning inward was an important part of life.
ของชีวิต ด้วยเหตุ นี้เมื่อพวก
Because of this, when they turned inward, they realized
เขามองเข้ามาภายใน พวกเขาตระหนัก ได้ว่าสิ่งที่พวกเขากินเข้าไปมีความสำคัญถ้าเธอแค่อยากแข็งแรงอย่างวัว
that what they eat matters. If you just want to be
เธอสามารถกินเนื้อสัตว์เยอะๆและ
all beefy brawn,
แค่เพิ่มกล้ามเนื้อและ
then you can eat a lot of meat and just grow muscles and fight with each other.
หันมาใช้กำลัง ต่อสู้กัน แต่ถ้าเธอกำลังดูว่า จะรู้สึกไวขึ้นต่อชีวิตได้
Looking at how to become sensitive to life,
อย่างไร จะทำ ให้การรับรู้ดีขึ้นได้อย่างไรจะรับรู้สิ่งต่างๆ
how to become perceptive, how to be able to perceive things beyond what is considered normal perception,
นอกเหนือการรับ รู้ปกติได้ อย่างไร สิ่งที่เธอใส่เข้าไปในระบบก็มีความ
then what you put into the system becomes very important.
สำคัญมาก
So what is it that passes through the system with least amount of resistance,
ดังนั้นสิ่งที่ ผ่านเข้าไปใน ระบบด้วยการ ต่อต้านที่น้อยที่สุดคืออะไร
least amount of uh, uh, you know, struggle in the body.
ถ้าจะแสดงให้ชัดฉันขอพูดแบบนี้
This way,
อย่างเช่นถ้าเธอกินเนื้อดิบ
for example, in the human system,
ในระบบของมนุษย์เมื่อเทียบกับสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารซึ่งมีความยาวของทางเดินอาหารเป็นสามเท่าของลำตัวโดยประมาณ
three times the length of his body approximately.
สัตว์กินพืชมีความยาวของทางเดินอาหารคือ ห้าถึงหก เท่าของความยาวลำตัว
Six times the length of the body.
ในมนุษย์อาจมีความยาวระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด หรือ สามสิบ ฟุต ซึ่งยาวเกือบ ห้าถึงหก เท่าของความยาวร่างกายของเรา ในช่องทางเดินอาหารแบบนี้ถ้าใส่เนื้อเข้าไปก็จะเดินทางผ่านช่องนี้ช้ามาก
Very, very
เนื้อดิบจะใช้เวลาโดยประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพื่อที่จะผ่านระบบ
hours to pass through the system.
ถ้ากินเนื้อสัตว์ปรุงสุกจะใช้เวลา ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ชั่วโมงเพื่อที่จะผ่านระบบ ถ้าเธอกินอาหารประเภทผักที่ปรุงสุกแล้วจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ชั่วโมงจึงจะผ่านระบบ
To pass through the system.
ถ้ากินผักสดเข้าไปจะใช้เวลา สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงจะผ่านระบบไปได้
To pass through the system.
ถ้ากินผลไม้จะใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงในการผ่านระบบ
Three hours to pass through the system.
เราจึงเริ่มรู้ว่าอาหารประเภทไหนที่จะค้างอยู่ในร่างกายน้อยที่สุด
Food which happens in the body with least
มีสิ่งเจือปนน้อยที่สุด
least amount of impurities and
และผ่านเข้าไปในระบบได้เร็ว
quickly, because
เพราะในโยคะนี่เป็นสิ่งสำคัญ เราทุกคนก็ยังดูแลเรื่องนี้อยู่แม้แต่ตอนนี้ ถ้าเรากินอะไรเข้าไปในภายในสองชั่วโมงครึ่ง เราจะต้องหิว ท้องต้องว่าง แต่เราจะไม่กิน ท้องว่างแต่เรามีพลัง เราจึงไม่กิน
eat.
โดยทั่วไปแล้ว ที่นี่ในศูนย์โยคะ ทุกคนจะรับประทานอาหารเพียงสองมื้อเท่านั้น มื้อแรกตอนสิบโมง และมื้อที่สองตอนหนึ่งทุ่มแค่นั้น ฉันกินแค่มื้อเดียวซะส่วนใหญ่ ถ้าฉันเดินทางฉันอาจจะกินอย่างอื่นอีกนิดหน่อย แต่โดยทั่วไปแล้วถ้าฉันอยู่บ้านฉันก็จะกินอาหารแค่มื้อเดียว
So this is more
ตอนเช้าหรือตอนเย็นคะ ฉันแค่อยากรู้
โดยทั่วไปสำหรับฉันคือสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
five in the evening, uh,
มันทำให้ฉันอยู่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
twenty-four hours.
มันไม่ใช่ว่าเป็นกฎอะไรหรอก
Rule,
แต่แค่มันมีความจำเป็น
the need.
สมมุติว่าวันหนึ่งทำกิจกรรมออกแรงมาก
Activity on a certain day,
เธออาจกินอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆ หรือกินผลไม้หรืออะไรทำนองนั้น อาหารไม่ควรนำมาเป็นเรื่องของปรัชญา หรือเป็นกระบวนการทางศาสนาใดๆ อาหารเป็นความต้องการของร่างกาย ถ้าเราสังเกตร่างกายว่าอาหารประเภทใดที่ทำให้ร่างกายรู้สึกดีที่สุด
most happy.
ทำให้ร่างกายสบายที่สุด ก็จะสังเกตได้เองว่าเป็นอาหารมังสวิรัติ
Vegetarian or
หรือพืชเป็นหลัก
based food,
ร่างกายจะรู้สึกสบายที่สุด
and is at ease.
มีความยืดหยุ่นสบาย
It is at ease,
และมีการย่อยที่น้อยในแต่ละวัน
on a daily basis. So
พวกที่สังเกตธรรมชาติของร่างกายของตนเองย่อมกลายเป็นมังสวิรัติโดยธรรมชาติ เมื่อการเอาชีวิตรอดยังคงเป็นปัญหาใหญ่ การล่าสัตว์และการกินสิ่งที่เธอต้องฆ่านั่นเป็นเรื่องธรรมชาติของการอยู่รอด แต่เมื่อสังคมสงบลงและมั่นคงขึ้นแล้ว พวกเขาสามารถปลูกสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ เมื่อพวกเขาสังเกตตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ และชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอด แต่เป็นการยกระดับชีวิตไปสู่ระดับการรับรู้และประสบการณ์ที่สูงขึ้น เมื่อนั้นการเปลี่ยนเป็นมังสวิรัติจะกลายเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ มันเกิดขึ้นได้ทุกที่